พากะปิไปหาหมอครับผม ต้องปลอบกะปิด้วยแมวเลีย อยู่นี่ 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 กะปิใจเย็น ใจเย็นลูก ใจเย็น อยู่ตรงนี้ จะได้หายไวๆไง บากหัวมาเหรอ อันนี้คือแผลเก่าที่ไปกัดกับเขามานะครับ แต่คุณหมอว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว เป็นไง <laughs> ปอกคอใหม่ <laughs> นี่สดใสครับผม